ปืดอย่าเพิ่งปึกตื่น โอเคเอากระทืบไปก่อนเอากระทืบ ไหลไปอีกไหลไปอีก เปลี่ยน โบะโอเค มังกรแดงโผล่ครับผม เอาแล้วครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Dragon Hack นะครับผม Dragon Hack มา เดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันคร่าวๆเลยตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่า ดูกันคร่าวๆดูกันคร่าวๆนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับผม มา เดี๋ยวเราเริ่มลุยกันดีกว่าเพราะว่าเกมนี้เราก็เคยลองเล่นกันมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วไปเลยครับผม ไม่ออกสิบทีไป สิบทีไปให้มันรู้หน่อยว่าเป็นยังไง ไปจัดไป นึกว่าจะไม่ออกเลย มาอยู่ มาอยู่ กบมาแล้วก็ทืบกระทืบกระทืบ มาเว้ยกระทืบทีมาเลยเว้ยเอาแล้วมังกรฟ้าเริ่มออกมังกรฟ้าเริ่มคำรามและมังกรฟ้ามาคำรามแล้วพร้อมที่จะวายโผล่ พร้อมที่จะวายโผล่ มาแล้วผมพร้อมที่จะวายโผล่โบ๊ะ ต่อไปเป็นมังกรแดงก็ใกล้ที่จะออกแล้ว มังกรแดงพร้อมที่จะออกคำรามแล้วผมเปลี่ยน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 ครับผมเป็นหน้าหน้าตาโอ้โหจิ้มลิ้มเลยมาแล้วผมอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหดูว่าจะเกือบมังกรทอง เกือบมังกรทอง แม่เกือบมังกรทอง มังกรทองเกือบตื่น เอ้ยไม่มาเลยเหรอเออ มาหน่อยมาหน่อย เออ มาอีกมาอีกกบมา มาแล้วก็มังกรกบโผล่กระทืบกระทืบกระทืบ ไม่มา กระทืบอย่างนี้ไม่มา กระทืบยังไงให้ไม่มา เออ มาหน่อยมาหน่อยเว้ย มาอีกมาอีก กระทืบกระทืบกระทืบ มังอุ้ยโผล่แน่โผล่แน่มังกรฟ้าโผล่มีสิทธิ์โผล่ มาแล้วครับผมมังกรฟ้าพร้อมที่จะโผล่วาย มาครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วผม อีกทีนึง แหลมมังกรแดงโผล่มาที่เรียบร้อย ไปครับผมละโอ้โหหกร้อยโอเค มังกรมังกรนี่ อยากให้มังกรตื่นมากเลยประเด็นอะจริงๆแม่ อยากให้มังกรมันตื่นมากเลย เออ ไหลยาวๆหน่อยไหลจะจัดไปหน่อยเออ ไหลไปก่อน ไหลไปอีก อย่าเพิ่งปืดอย่าเพิ่งปึกตื่น โอเคเอากระทืบไปก่อนเอากระทืบ ไหลไปอีกไหลไปอีก เปลี่ยน โบะโอเค มังกรแดงโผล่ครับผม โอ้โหออกหน้าจ่ายเบาจัดเลย หน้าจ่ายเบาไปอ่ะ ไม่โผล่อ่ะหน้าจ่ายเบามันเบาไปอ่ะ หน้าจ่ายมันเบาไป เทอร์โบไป แล้วยังไงฮะ แล้วยังไงฮะ กระทืบกระทืบกระทืบมาแล้วผม อืม อืมหืม โอเคตื่นแล้วมา สวยไหลไปก่อนไหลไปก่อนนะ เปลี่ยนวายปั๊บเป็นเป็นวาย ตื่นละ มาไหลไปอีกไหลไปก่อน เออ แตกแตกน่าจ่ายเยอะๆน่าจ่ายแพงไม่โผล่ จะตื่นแล้วอีกนิดนึงโอ้โหอีกห้าเอง โอ้โหก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม